สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโอลิฟนะคะ วันนี้โอลิฟมีรถนะคะ มาแนะนำอีกสองคันนะคะ เป็น TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า นะคะ ราคาพิเศษนะคะ สวยๆพร้อมส่งมอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีโฉมไหนบ้างนะคะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะคันนี้สวยๆ พร้อมส่งมอบนะคะ เรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ถึง หนึ่ง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ทั่วไทยและส่งได้ทั่วไทยนะคะสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ หน้าจอตัวนี้ เจ วี ซี นะคะ ทางลูกค้าได้ปรับใส่มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ในส่วนของคอนโซลพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสวยๆนะคะ ไม่มีลอกนะคะ ที่จับเบรกมือก็สภาพถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หัวเกียร์ยังสวยๆเลยนะคะ เบาะสภาพเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของเบาะหลังนะคะ ส่วนของเบาะหลังนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ สีเบจนะคะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ไม่มีขาด ไม่มีขุย ไม่มีหลุดลอกเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของลำโพงนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของผ้ากำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะโลโก้ Vios สาม ดี ชัดเจนนะคะ แต่งสปอยเลอร์มาเรียบร้อยนะคะ เราเก็บในส่วนของ ด้านหลังนะคะ สปาขัดเคลือบแก้วให้อีกรอบนึงนะคะ ในส่วนของฟิล์มยางของเหลวเราปรับสภาพใส่ใหม่หมดนะคะ ดูรอบๆนะคะ ในส่วนของคันนี้สวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ Vios ราคาเพียงนะคะ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า คันนี้นะคะ สวยๆนะคะ พร้อมส่งมอบสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้ สำหรับเจ้า TOYOTA VIOS นะคะคันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง Toyota นะคะฉลอง ห้าสิบ ปีนะคะ โดยเฉพาะนะคะ สี limited ของเขานะคะ ภายนอกรอบๆนะคะ เราสปามาเบื้องต้นแล้วนะคะ ของเหลวฟิล์มยางเปลี่ยนให้เช่นเคยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ ของด้านในนะคะ ตัวนี้เบาะของเขาจะเป็น two-tone นะคะพี่ๆขาเป็นหนังตัดด้วยผ้ากำมะหยี่นะคะ คอนโซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยๆ ไม่มีรอยไม่มีด่างนะคะพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังนะคะ รุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่ได้หุ้มแล้วนะคะ ตัวนี้หุ้มหนังนะคะ ยังกริบๆสวยๆอยู่เลยนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะ ในส่วนของภายในน้องสปาก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราดูเบาะด้านหลังเนาะว่าสภาพเป็นยังไง ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยกำมะหยี่เช่นเคยนะคะ เหมือนเบาะด้านหน้านะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เนาะลำโพงด้านหลังนะคะ ฟิล์มยางนะคะ ตัวนี้เราจัดการให้ใหม่อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพด้านนอก คร่าวๆสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ สวยๆพร้อมส่งมอบนะคะ สีจะออกเป็นสีม่วงนะคะพี่ๆขา อ่าเราเก็บรายละเอียดให้อีกรอบนึงนะคะ เป็นตัว E รุ่นพิเศษนะคะ รุ่น Limited นะคะ ตัวนี้มีมีไม่กี่คันนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ฉลองครบ สี่สิบ ปีของโตโยต้านะคะ ภายในจะเป็นสีดำ มาในราคาเพียงนะคะ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ทั่วไทยรถส่งได้ทั่วไทยเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจรถยนต์นะคะ ในส่วนของ TOYOTA VIOS นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวนะคะคันนี้ฉ่ำๆนะคะ แต่งสวยไม่แต่งแรงนะคะก็จะเป็นในส่วนของคันนี้นะคะ สีม่วงนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาเพียง สองแสนกว่าบาทเท่านั้น ราคาพิเศษมีนะคะสำหรับพี่ๆที่มาจากคลิปนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่าง สวัสดีค่ะ